สวัสดีครับ มาชมสวนครับ มาดูต้นส้มโอนะครับ เทปปลูกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดครับพี่น้อง ปลูกไว้สามต้นนะครับ ปลูกสามต้น ต้นนั้นใหญ่กว่าหมู่ รองลงมาต้นกลาง แล้วก็ต้นนี้ครับ ปานนี้นะครับ ยังบ่ทันมีดอกมีผลอยู่ นะใส่เวลาโดนคัก บักม่วง บักม่วงปลูกข้าวเดียวนี่นะครับ มันก็เป็นดอกเป็นผลแหละนะครับ แต่ว่าบักส้มโอนี่ใส่เวลาโดนครับพี่น้อง เพราะเอา อ่าถุงนะครับซื้อ พันธุ์จากถุงมา เอามาจากบุรีรัมย์ครับ บักส้มโอตัวนี้ มาจากบุรีรัมย์ เป็นส้มโอพันธุ์หยังก็หลง มันว่าแซ่บครับพี่น้อง อืม แต่ว่า บ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่ เอาย่ามใดน้อสิได้เป็นนะ ปีนี้ปีหกแปดนะครับ พี่น้องสิหกแปดแล้ว ยังพอท่านได้กินอยู่ นี่ปลูกพร้อมกันครับ บักนาวครับ บักนาวแป้น อ่าบะม่วงหาวมะนาวโหก็ได้กินจน บ่ทนแต่สิกินนะโลนถิ่มกับพองนั่นครับพี่น้องเอ้ย เอา มาเว้าสู่ฟังครับผม